นี่นะครับสวยโปรชัยใน สับ อ้าวออกเลย <laughs> ออกเลยว่าได้เฮก โยวัสดีบรุ่นเมกาดิบรุ่นดูไบดิบรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับเปิดให้เล่นบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนะเออทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะน้องๆมาว่าคุณดูเราจะมาเล่นกันแบบโชว์ก๊อตโชว์ตึงหน่อยละกันนี่พี่จะมาเล่น พี วี พี ให้น้องๆดูหน่อยนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำวิธีสอนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาคนดูเราจะเอาลูฟี่เกียร์สี่ Snake Man มาต่อยกับคนดูทุกคนนะท่านผู้ชมนะเอ๊ะเดี๋ยวจะกลับมาไล่สดสักหน่อยนะคนดูแบบว่าให้คนดูได้เจอกันนะครับ เกอเตเกอเตเฮ้ยอะไรอะ เชเจอกับโซเงคิงมา โซเงคิงโซเงคิงนี่แน่ นี่แน่สวย เอาดิเอาดิโคตรตึง สวยครับพี่ ตึงเปียตึงจัดเลย นี่อุ้ย เออเอาดิเอาดิ มาว่ะ เออ แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ นี่ สวยสวยต่อยกันครับ โซงีโคตรตึงอะคนดู เอ้ยเอ้ย อ๋อโอ้โห กระสุนพิษดาวตก นี่เป็นไงล่ะสวย skill สักหน่อย นี่ล่วงฮะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย มาว่ะมาว่ะ นี่ สวยหมัดปืนครับ อืม ตัวมันแยกออกมาไงคุณดู กามบริงกัน นี่ นี่เอาสิเอาสิตึงจัดตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยจัดคนดู มาว่ะ อืม skill ครับสวย skill ครับ นี่ เอาดิ ตึงจัดตึงจัด กำบริงกัน โดน สวยอุ้ย นี่เป็นไงล่ะ เจอพลังฮาคิ นี่นะครับสวยสเน็กแมน หมัดนี้แหละนี่ โดนหน่อยดิเฮ้ยเออ ล่วงโคตรึง ยามบริงกันนะ อุ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงวะ สวยเหยียบไปก่อนครับคนดู นี่เอาดิ อืม มาดิมาดิ จุกจุกสวยสวย โอ้โอ้ นี่ โดนครับหมัดนี้ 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 นี่เนี่ย เออเอาดิเอาดิ โอ้โหนี่เนี่ยครับเป็นไงล่ะ เออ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  สวยสวย แตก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 เรียบร้อยครับโคตรตึง ตึงจัดจ้านเลยครับพี่ เอาว่าเอาว่า take it easy มาว่ะมาว่ะ เออได้รับอันนี้พอดีโอเคสวยเลยภารกิจรายวันเรา แหลมเปียแหลมเปีย มาเดมาเดต่อเลยเดครับเราต้องชนะกี่รอบนะ โอเคน่าจะหลายรอบอยู่อันนี้ไม่ได้เจอคนนะท่านผู้ชมนะอีกสักสามรอบผมถึงจะได้ใบนะแต่ผมจะมาทำภารกิจรายวันสักหน่อยวันนี้นะ มาว่ะมาว่ะเจอกับมีฮอกอะคนดู เฮ้ยมีฮอกแบมบูโนตรึงมาอันนี้น่าจะคนนะคนดูที่เจอเนี่ยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ อุ้ย สวย นี่ นี่ อุ้ย อุ้ยโหมันได้ buff ดาบมาตีโคตรแรง skill แต่ละอัน เออแรงจัดแรงจัด แรงจัดประหยัดจริง เว้ย เว้ย <laughs> สติมันโคตรดีเลยเออโอ้ตายตายเกียร์สี่เรา โอ้โหโอ้โหโอ้โหล่วงครับ เฮ้ยมาดิมีฮอกกับมีฮอกเจอกัน สวยโดนครับ อะไรหัวเราะทำไมหัวเราะทำไม นี่เป็นไงล่ะก็แตกก็แตกคนดู สวย อุ้ย อุ้ย โอ้โหโหแม่งตีติดเนี่ยติดบัฟเนี่ยโอ้ย โหดจัดโหดจัดคนดู เอ้ยกูแหละชอบจริงๆเลย สวย แม่งเอ้ย เออ โซ่ สวย อย่างงั้นแหละเรียบร้อยคนดู นี่ตาย <laughs> เอาว่าเอาว่าอย่างตรึง อืมสวย skill ก่อน สับสับสับ เออ แฟง สวยครับสับสับสับเอาดิ นี่เนี่ยครับมาดิอืออือ อือ โหดจัดโหดจัดคนดู
虫けらの顔など
นี่เลยครับ
覚えちゃいない。
โอ้ยโอ้โหโดนเตะเสยหน้าเลย โหน่าจะตายนะคนดูนะผมโดนชุดนี้ โอ้เกือบตายเกือบตายคนดู โอ้โหหลบเกือบไม่ทันอืม โอ้โดนจนได้คนดูนะ เฮ้ยอันนี้มันสเต็ปดีจัดเลยคนดู สับสับสับอุ้ย นี่เดี๋ยวดิ มาว่ะมาว่ะ โอ้โหโดนจนได้มันปั่นวงล้อพอดีเลย เนี่ยผมมี skill ตัดนะแต่ว่ามันผมตัดไม่ทันไงเมื่อกี้นี้ สวยสวย นี่เลยครับอืม เอาดิเอาดิ หลบก่อนครับอุ้ย สวยโดนโดนโดน โดนนี่ แตก <laughs> เอาว่ะเอาว่ะเว้ยเว้ยโหด สวย อุ้ย ตับอืม นี่เฮ้ย อุ้ยโห ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยร้อยแล้วคนดูอาจจะตายได้เลยนะชุดนี้อื้อหือเกือบตาย แฟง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  สวยลำซะหน่อย เออ เฮ้ยโหวืดเลยอย่างงี้ โอ้ตาย <laughs> ตายเลยเหรอพี่โอเกิน นัดเดียวตุย นัดเดียวตุยเย่ เฮ้ย มาว่ามาว่า ไปต่อฮะ หล่อทรีรีทรอเลยอะพี่ เอาว่ะเอาว่ะ ไปลุยฮะ จิบหายแล้วกู เจออย่างนี้อีกแล้ว สวย อือ ตัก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  นี่สวย เฮ้ย สวยสวยสวย สวยเอาว่ะเอาว่ะตึงจัดตึงจัด อุ้ยอุ้ย นี่เนี่ยครับสวยครับ skill เลย ตาย นี่ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนลูด เมื่อกี้เข้าไปติดตัวมันพอดีนะโอ้โหตายเลยนะนี่ ทำไมตายง่ายจังวะเราแบบอุตส่าห์ทำ damage มาอย่างดีนะคนดูนะ นี่นี่นี่ นี่ล่วงโคตึง อีบวย อืม ฮิโนไคคิสึ แบง แบง แบงเอ้ยเอาว่ะ เออ โอ้ นี่โอ้โหย สวย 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 โคตรตึง เอาดิเอาดิ อุ้ย อืม โอ้ยแม่งเอ้ย ก็จะใช้ skill สามนะคุณดูนะ จริงๆ นี่ สวย ทุบก่อนเลย โคโวชัยใน ถึงจัดนี่ แตก โคตรึง อีอีบอย นี่นะครับสวย ลงอีกรอบครับ สับสับ อุ้ย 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 เอาดิเอาดิรัวๆดิครับ ตาย โคตรโกงโคตรโกง เออ นี่นะครับสวยโคโวชัยใน สับ อ้าวออกเลย <laughs> ออกเลย ว่าได้เฮก อะไรมาคนดูกำลังมันเลยเฮ้ยรีบออกแท้เฮ้ยมันแก้ปิงมาแล้วนี่หว่านะคนดูในเกมเนี่ย เอออีกสักสามรอบแล้วผมได้ของแล้วนี่ เฮ้เฮ้บอย เดี๋ยวพอไปทำภารกิจเสริมสักหน่อยนะคนดูนะ ภารกิจเสริมรายวันโนเติง เย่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  มาว่ามามา จวง แบมอืออือล่วงฮะกูกว่าจะตายนะ โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โคโวมันซ้ำ เอาเด้เอาเด้ยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไงครับพี่ มาต่อด่านอื่นครับ เอ่อ อันนี้ภารกิจเสริมเราเฉยนะคนดูนะ Very good โคโบชัยใน เอาเด้เอาเด้ อืมอันนี้ต่อโอเค ผมไปทำรายวันมาหาเก็บว่าเก็บตัวไปทำอันนี้นะท่านผู้ชมนะ ทำไอ้ ใบเนี่ยเฉยคนดูเฮ้ย ได้โคตรยากอะคนดูดูเถอะโอ้ยไม่ออกอีกแหละ เนี่ยการันตีเหลืออีกหกใบ โอ้กูจะล่อง ไปลุยต่อครับคนดูนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บิ๊กโคขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอเติงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย